อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาบอกว่าหวังว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะไม่เป็นอะไรและจะไม่บาดเจ็บนะคะก็เป็นคำที่ฝากไปถึงหลังจากที่มีเหตุการณ์ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนสะดุดล้มกลางเวทีอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐสะดุดและล้มตรงเวทีหลังจากมอบประกาศนียบัตรสุดท้ายในพิธีสำเร็จการศึกษาของกองทัพอากาศสหรัฐซึ่งจัดขึ้นที่รัฐโคโลราโดค่ะ ไบเดนวัย 80 ปีลุกขึ้นอย่างรวดเร็วโดยมีเจ้าหน้าที่ 3 คนช่วยประคองจากนั้นก็กลับไปที่นั่ง พอกลับไปทำเนียบขาวผู้นำสหรัฐก็เดินโชว์ต่อหน้านักข่าวแบบนี้นะคะแถมพูดติดตลกค่ะ ยิ้มกว้างเลยนะคะแต่ก็ไม่ยอมตอบคำถามผู้สื่อข่าว ตอนที่ร่วมงานไบเดนยืนร่วมพิธีอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเพื่อจับมือกับนักศึกษาของกองทัพอากาศ 921 นาย อีกด้านหนึ่งค่ะอดีต
That.
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่ที่
You got to be careful about that because you
เวทีปราศัย
don't want that.
มีคนถามเขา เรื่องไบเดนสะดุดล้มและนี่คือคำตอบของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ
Even if you have to tiptoe down a ramp, you got to. He did? He just fell on what stage? He's at the Air Force Academy. He actually fell down? Well, I hope he wasn't hurt. I hope he wasn't hurt.
หวังว่า เขาจะไม่บาดเจ็บนะคะก็คือคำพูดของทรัมป์วัย 76 ปีทรัมป์นี่เล่าต่อด้วยว่าตัวเขาเองก็เคยเกือบลื่นล้มมาแล้วบนเวทีเช่นเดียวกัน เรื่องอายุของไบเดนนี่ถูกวิจารณ์ไม่น้อยนะคะโพลสำรวจความเห็นของคนอเมริกันชี้ว่าคนจำนวนมากเป็นห่วงเรื่องอายุของไบเดน เพราะว่าถ้าเขาชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในสมัยที่2เขาจะอายุ 82 ปีตอนที่เริ่มทำงาน และนี่ก็คืออีกคลิปหนึ่งที่ไบเดนก็เกือบจะล้มนะคะขณะที่พยายามหยุดจักรยาน แล้วก็ทำให้คนก็กังวลขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเรื่องอายุและสุขภาพของไบเดน ก่อนหน้านี้อดีตประธานาธิบดีบางคนก็เคยสะดุดมาแล้วนะคะ บารักโอบามาสะดุดตอนลงจากบันไดเครื่องบิน Air Force One เมื่อปี 2012 ค่ะ นี่ก็อีกท่านหนึ่งค่ะอดีตประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ด
But a whole lot more serious were the two attempts to assassinate him.
ตกบันได Air Force One เมื่อปี 1975 ค่ะ
The first occurred on September 5th.